ใครว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง ฉันคงไม่เชื่อถ้าไม่มาอยู่ที่นี่ ตอนที่ฉันท้อง ฉันดีใจมาก อยากจะสัมผัส และรอคอยที่จะได้เจอหน้าลูก แต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นอย่างที่หวัง ฉันต้องคลอดก่อนกำหนด ลูกของฉันเกิดมาด้วยน้ำหนักตัวแค่หกร้อยเจ็ดสิบกรัม ฉันนึกไม่ออกเลย ว่าเขาจะอยู่ยังไง จะเจ็บแค่ไหน แต่ยังไงฉันก็ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ฝั่งทีมแพทย์กับพยาบาลก็ไม่ยอมแพ้ ทุกคนที่นี่ทุ่มเท เต็มที่กับการรักษา แม้จะเป็นเคสแรกที่มีอายุครรภ์และน้ำหนักน้อยที่สุดของที่นี่ คุณหมอกับพยาบาลทุกคนก็สู้ เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ตอนนั้นฉันคิดว่าคงไม่มีอะไรต้องให้ห่วงอีก แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากคลอดสิบวัน ลูกเริ่มมีอาการผิดปกติ มีเลือดออกในปอด ต้องผ่าตัดผูกหลอดเลือด พี ดี เอ ลูกมีโอกาสที่จะไม่รอด แต่คุณหมอก็ไม่เคยหมดหวัง มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้สู้อยู่คนเดียว
I'll hold on tighter
หากใครบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ ฉันจะตอบกลับไปว่าที่นี่แหละสร้างปาฏิหาริย์ให้ฉัน
When all this is through, when we're together again, together again, when we're together again. When we're together again.